บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำพุดดิ้งชาไทยกันจ้า
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
มาเริ่มกันที่ส่วนผสมของตัวพุดดิ้งชาไทยกันก่อนนะจ๊ะ น้ำร้อนค่ะ ผงชาตรามือ ผงวุ้น วิปปิ้งครีม นมข้นจืด นมสดพาสเจอร์ไรส์ นมข้นหวาน ส่วนอันนี้เป็นตัวเฉาก๊วยจ้ะ ซื้อสำเร็จรูปนะคะ ตามตลาดหรือในแมคโครก็มีขายค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ชาไว้ก่อนนะคะ แช่ชาในน้ำร้อนประมาณสัก สิบห้า นาทีก่อนค่ะ จากนั้นนำผงวุ้นนะคะ แช่ไว้ในตัวของนม ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เอาไปต้มเขาจะได้ละลายเข้ากันได้ง่ายจ้า ในส่วนของน้ำชานะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะกรองผ่านถุงผ้าอีกทีนึงนะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นน้ำหนักตามที่เราลงไว้ค่ะ นำใส่ในหม้อได้เลย ตามด้วยนมข้นจืด นมสดพาสเจอร์ไรส์ แล้วก็ตัววุ้นที่เราแช่ไว้ในนี้นะคะ จะมีวุ้นนอนก้นอยู่นะคะ อย่าลืมคนให้เข้ากันก่อน หรือใช้พายค่ะ ปาดมาให้หมดเลยนะ ไม่อย่างนั้นผงวุ้นเรานอนก้นอยู่ในนี้ทั้งหมด ตัวขนมเราก็จะไม่เซ็ตตัวนะจ๊ะ ติดเตาค่ะ ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ ต้มให้ผงวุ้นสุกค่ะ อย่าลืมคอยคนตลอดเวลาด้วยนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผงวุ้นเขานอนก้นค่ะ เขาก็จะไหม้ได้นะคะ อ่ะ จนส่วนผสมเราเดือดแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะใส่ตัวนมข้นหวานเลยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วรอให้ส่วนผสมในหม้อกลับมาเดือดอีกรอบนึงค่ะ โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมในหม้อเรากลับมาเดือดอีกรอบแล้ว ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ยกลงจากเตานะจ๊ะ ให้เขาคลายความร้อนนะ อุณหภูมิสัก หกสิบ นะคะ แบบนี้ใช้ได้นะ หรือถ้าไม่มีที่วัดนะคะ ใช้วิธีว่าเอามือจับก็ได้นะจ๊ะ ให้เขาแบบไม่ร้อนจัดมากค่ะ เป็นอันว่าใช้ได้ จากนั้นค่ะเราก็กรองผ่านกระชอนตาถี่ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่เนื้อพุดดิ้งของเราจะได้เนื้อเนียนๆจ้ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมเลยนะ เพราะถ้าเราไม่รอให้อุณหภูมิเขาลดลงมาก่อนค่ะ แล้วเราใส่วิปปิ้งครีมลงไปในขณะที่ร้อนจัดเนี่ย เอ่อ มันอาจจะทำให้ตัววิปปิ้งครีมอะเขาแตกตัวนะคะ เนื้อพุดดิ้งเราก็จะไม่เนียนไม่สวย อืม สีสวยแล้วก็หอมกลิ่นชามากเลยค่ะ วันนี้หมูจะกรอกใส่แก้วเขาเรียกถ้วยเต้าหวยนะคะ อันนี้เป็นขนาดหกออนซ์ค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานทั่วๆไปที่เขาทำพวกเต้าหวยหรือว่าตัวพุดดิ้งนะคะ ใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็รอให้ตัวพุดดิ้งของเราเซตตัวแข็งก่อนนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของน้ำราดพุดดิ้งค่ะ ก็จะมีน้ำร้อน นมสดพาสเจอไรส์ ผงชาตรามือ วิปปิ้งครีม นมข้นหวาน สุดท้ายก็จะเป็นนมข้นจืดค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ชาไว้ก่อนนะคะ แช่ชาในน้ำร้อนประมาณสัก สิบห้า นาทีก่อนค่ะพอครบเวลาที่เราแช่ชาไว้ เราก็จะกรองให้เรียบร้อยเลยนะคะ ชั่งให้ได้น้ำหนักที่เราเขียนไว้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยนมข้นจืด นมสดพาสเจอไรส์ นมข้นหวานนะจ๊ะ ใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดเตานะคะ คนในหม้อให้เข้ากันก่อนค่ะ ให้ตัวนมข้นหวานค่ะ เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อน ติดเตาใช้ไฟกลางนะจ๊ะ ไม่ต้องให้เดือดแรงนะคะ เอาแค่เดือดขอบขอบหม้อแบบนี้เนี่ยหมูใช้ได้แล้วนะ ปิดแก๊สเลยจ้า ยกลงจากเตาค่ะ เหมือนเดิมนะ ก็คือเราจะรอให้เขาคลายร้อนสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถึงค่อยใส่ตัววิปปิ้งครีมสุดท้ายจ้า พอคลายความร้อนแล้วได้อุณหภูมิที่ต้องการเราก็นำมากรองผ่านกระชอนเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีข้างหน้าเนาะที่แบบว่า ไม่เนียนนะคะ สุดท้ายใส่วิปปิ้งครีม คนเข้ากันก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำไปพักให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ ถ้าเขาไม่ร้อนแล้วอ่ะก็อาจจะใส่ถุงค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไปเลยนะ พอส่วนของตัวพุดดิ้งเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ อันนี้หมูใช้เวลาพักมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆค่ะ เราก็จะวางเฉาก๊วยเลยนะคะ ปริมาณของเฉาก๊วยที่ใส่นี้ตามชอบได้เลยนะ ตามด้วยส่วนที่เป็นน้ำราดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าน้ำที่เอามาราดด้านบนเนี่ยจะต้องเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็คือตัวพุดดิ้งเขาจะต้องเซ็ตตัวแข็งแล้ว และน้ำที่นำมาราด top ด้านบนก็จะต้องเย็นสนิทแล้วค่ะ ถึงจะมาประกอบเป็นถ้วยได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยน่าทานมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลยนะคะ นี่ ตัวพุดดิ้งก็จะเนื้อเนียนเลยค่ะ อืม หวานกำลังดี รสชาติอร่อยค่ะ ขายได้เลยจ้า รับรองไม่ผิดหวัง ถ้วยนี้ขอหมดเลยแล้วกันนะจ๊ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ